อัพเวลบ้านยังไงคะ อัพเวลบ้านมี 2 วิธีครับ วิธีแรกก็คือ วิธีแรกอ่ะ อันนี้คือวิธีแรก วิธีแรกคือกดที่คำว่าบ้านตรงนี้นะครับ แล้วก็กดที่คำว่าอัปเกรด อัปเกรดด้านบนตรงสีเหลืองๆอ่ะ กดจิ้มเข้าไปมันก็จะบอกวิธีการอัปเกรด วิธีที่ 2 ในการอัปเกรดบ้านก็คือมาที่ป้ายของบ้านตัวเองนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้เหมือนกัน มา เดี๋ยวจะมาทำให้ดูครับเผื่อไว้เลยนะครับสำหรับการเตรียมตัวในการอัปเกรดบ้าน อันดับแรกก็คือหนังดิบ วิธีแรกก็คือกดจิ้มที่หนังดิบ แล้วมันก็กดคำว่ารับมาที่โต๊ะ craft ของเรานะครับที่อยู่ที่บ้านของเรา จากนั้นกด craft กดมาที่อาวุธ แล้วเราก็มาดูนะครับในการ craft หนังดิบ 1 ชิ้น มันต้องใช้อะไรบ้าง ต้องการจีระบี 15 อัน กับฟันสัตว์ 3 ชิ้น ฟันสัตว์หาได้ที่ใด ฟันสัตว์ได้จากการล่าสัตว์นะ ได้ที่เนินเขาป่าเรดวูด ลองไปดูว่าใครเจอแบบพวกสัตว์มันอยู่ตรงไหนก็ลองไปตรงนั้นก็ได้นะครับ นี่ฟันสัตว์ แต่ว่าเราไปล่ามาแล้ว อันนี้สำคัญ เราไปล่ามาแล้ว ฟันสัตว์ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราต้องทำการแปรรูปก่อน มาที่โต๊ะแปรรูป จากนั้นก็เอาฟันสัตว์ เมื่อกี้มันใช้ 3 อันใช่ไหม หรือว่าจะแปรรูปทั้งหมดเลยก็ได้นะ เพราะยังไงก็ต้องเอาไปแปรรูปก่อนนะครับ มันจะมีจำนวนในการแปรรูปของแต่ละวันด้วยที่จำกัดนะครับ เราก็ทำการแปรรูปไป ในการอัปเกรดบ้านเลเวล 5 เห็นไหมของผมครบหมดแล้วนะครับ
ถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือว่าสามารถแสดงความคิดเห็นให้กันได้นะครับ รวมไปถึงถ้าอยากดูการ live stream ของผมสามารถกดติดตามให้ผมได้นะฮะ แล้วไปเจอกันใน live stream ครับผม มันจะมีการแจ้งเตือนเวลาผม live stream ฮะ แล้วไปเจอกันนะทุกคน เจอกันครับ